จำผิดเองครับ คือผมจองวันที่ สิบสอง แล้วแหละ แต่ สิบเอ็ด คือมาทำไมก่อน ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งครับทุกคน รถที่พม่านี่สวยมากเลยนะครับ Me too thank you so much นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ อ๋อ ห้องก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นห้องเป็นห้องเลยทุกคน น่ารักมาก ในช่วงสงครามนี้นะครับ ก็ถือว่ามีเคอร์ฟิวครับ เขาก็จะมาจอดรถนะครับ รถเยอะมากครับ
อี พี นี้อาจมีคำไม่สุภาพนะครับ ไม่เหมาะสมกับเด็กและผู้ที่วิ่งในทุ่งลาวินเดอร์ครับ สนับสนุนการท่องเที่ยวครั้งนี้โดยร้าน Just Follow the Ghost The Journey ที่นี่นะครับจะขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟครับสายกาแฟนะครับต้องรู้จักที่นี่เป็นที่แน่นอนเลยครับ นอกจากนั้นนะครับที่นี่ยังมีเบเกอรี่ครับที่เขานะครับไปเรียนรู้นะครับมานะครับเรียกว่านะครับมีหลากหลายเมนูมากๆครับพูดวันนี้ไม่หมดครับตอนนี้นะครับเราเปิดไลน์ใหม่ครับนั่นก็คืออาหารนะครับที่คุณสามารถไปทานได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับกับ breakfast นะครับที่มีให้เลือกมากมายเลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีอาหารนะครับต่างชาติครับนานาชาติครับรวมถึงส้มตำก็มีเช่นกันนะครับและที่สำคัญไปกว่านะครับสายเส้นครับนี่เลยครับนะมีราเมงนะครับมีสปาเกตตี้เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าคุณนะครับจะมาทานครับนี่ครับบรรยากาศครับมีทั้ง outdoor และ indoor ครับถ้าคุณมาที่นี่นะครับคุณบอกว่ามาจากนะครับ YouTube ช่องเพิ่มทรัพย์ครับลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ครับและนี่ครับก็ตั้งอยู่ที่ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับ ผมเพิ่มทรัพย์กับการท่องเที่ยวที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไปคนเดียวไม่ง้อทัวร์ครับเหตุการณ์ต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมายครับและวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ย่างกุ้งครับผมอยากจะลองดูนะครับว่าการเดินทางในพม่าเนี่ยมันยากไหมโดยเฉพาะในช่วงสงครามครับและก็ยังมีเคอร์ฟิวด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะเดินทางนะครับในประเทศครับโดยขาไปนะครับผมใช้รถทัวร์ครับและขากลับนะครับผมจะนั่งเครื่องนะครับจะลองดูซิว่ามันอันตรายไหมและก็นะครับนะต้องใช้เอกสารอะไรยังไงถึงจะเดินทางในพม่าได้นะครับ และเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทันทีครับคุณผู้ชมครับที่มาถึงครับ
ผมมาผิดวันครับทุกคนครับ <laughs> แล้วก็เช็คเอาท์ออกแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คเช็คอินใหม่นะครับ แล้วก็นี่มีพี่นะครับที่เขาแบบว่าพูดภาษาไทยได้ เขาอยู่ที่นี่ครับมานานแล้วนะครับไอ้อยู่อยู่อยู่ที่ ประเทศไทยมานานแล้วนะครับนี่ฮะ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เลยแบบถามเขาเลยว่า เออ ที่ผมจองมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บริษัทนี้ครับอ่า เจ เจ เนี่ยน่าจะโอเคที่สุดแต่ว่ามันจะมีแบบ วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้จะ วี ไอ พี หรือเปล่า เป็นห้องเหรอพี่ถ้าเป็นห้อง เป็นห้องแบบนี้เลยใช่ไหม
ก็ที่แต่ละที่อะมี
<laughs> เออ
กั้นกั้นห้องไว้
อ๋อโอเค นี่พนักงานเห็นไหม <laughs> นี่ครับ ว้าว thank you ขอบคุณครับ ทุกคนนี่ก็เป็นรถนะครับ เจ เจ Express นะครับ ซึ่งจะมีหลาย type นะครับ ถ้าใครที่ไปเที่ยวก็สามารถที่จะแบบมาแบบนี้ได้นะครับ นี่ นี่ก็คือบริษัทครับ ผมไม่มั่นใจว่ามีที่ไหนที่หรูกว่านี้เปล่านะ อันนี้ผมดูก็คือแบบว่ามันโอเคสุดอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ารถนะครับ จริง ๆ มันจะเป็นอีกอีก type หนึ่งแล้วก็มาอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่เขาจะวนมารับที่นี่เหมือนนครชัยแอร์ครับเข้ามารับในในโชว์รูม แต่เขาก็จะมีแบบว่าเป็นไอของเขาเองนะครับ ที่นครชัยแอร์ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะไหนๆมาแล้วก็เดินดูเลยแล้วกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับบขสช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาจะต้องไปสงกรานต์อ่ะเนาะก็นี่ทุกคนผมได้ข้อมูลมาก็คือว่าที่นี่นะครับนะฮะเป็นของเอกชนหมดเลยนะครับ จะมีของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้านะครับ เช่ากันอยู่แบบนี้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแถบนี้นะครับก็จะมีหลากหลายบริษัทเหมือนกันครับก็ขายบ้านเราเนาะมีทั้งแบบ วี ไอ พี แล้วก็ไม่ วี ไอ พี ครับ เยอะแยะไปหมดเลย โคตรเซ็งเลยผมว่าจำวันผิดอ่ะ แล้วก็เช็คเอาท์ออกมาเฉยเลยอ่ะนี่ครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วฮะเดี๋ยวเราไปรอรถดีกว่า ที่นี่เล่น Facebook ไม่ได้นะครับ เล่น Twitter ไม่ได้ เล่น ไอ จี ไม่ได้ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ มันจะมีโปรแกรมนะครับ แต่ว่าผมก็ยังทำไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปหาถามพี่คนตะกี้ดีกว่าว่าเขาเล่น Facebook ยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้ก็ให้เพื่อนนะครับ ช่วยดูให้ครับนี่ครับ แอปนี้นะครับเราไปโหลดนะครับ แล้วก็จะสามารถเล่น Facebook ได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเล่นแล้วก็เวลาที่จะนั่นก็คือเชื่อมต่อก็คือกดแบบนี้นะฮะพอกดเสร็จปุ๊บนะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถเล่นนะครับ Facebook ได้เลยครับนี่ฮะเอ๊นี่ก็คือเพื่อนครับ my friend <laughs> Hi
Hi.
อ่า what's your name?
Ten.
Hen อ่า from Myanmar.
Yes.
ว้าว นี่นะครับ อีกคนหนึ่งเขาก็สอนผมนะครับ ผมพยายามหามาสองวันแล้ว อันนี้ได้แล้วครับ โอเคมาก ทุกคนครับผมต้องนั่งแกร็บกลับไปที่โรงแรมอีกแล้วครับ เพราะว่ามาผิดวันเซ็งมาก ก็ยังงงอยู่ว่าที่โรงแรมมันก็มองหน้าแบบแปลกๆครับ แต่คือโรงแรมเรามันมันคือแบบมันไม่มีไฟไม่มีอะไรอะเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยไฟดับบ่อยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะโรงแรมผมมันนะเอาไม่เป็นไรพรุ่งนี้มาใหม่ครับ วันนี้ก็เซ็งโคตรเลยจำผิดเองครับ คือผมจองวันที่ สิบสองแล้วแหละ แต่ สิบเอ็ด คือมาทำไมก่อน คุณนึกว่าวันนี้วันที่ สิบสอง
เอาละครับทุกคนครับวันนี้นะครับถูกวันแน่นอนครับและรถนี่ก็คือนะครับรถที่จะพาผมนะครับไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่ารถคันนี้นะครับเบาะสบายมากๆแล้วก็มันใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นุ่มผมนั่งแป๊บเดียวนี่นะครับแทบจะหลับเลยนะครับแล้วก็มีพวกนะครับเครื่องเล่นต่างๆมีวิดีโอนะครับมีหนังมีเพลงอุ้ยอุ้ยทุกอย่างครับแต่ไม่มีหูฟังครับคุณผู้ชมครับพอมาถึงปุ๊บนะครับนะฮะนี่ครับเขาก็จะไปกันต่อแล้วครับแต่ว่ารถของผมมันไม่ใช่คันนี้นะครับก็ต้องมาตรงนี้ครับแล้วก็มาเช็คชื่อนะครับนี่ฮะที่เราจองไว้นะครับนี่แล้วก็เดินไปดูรถกันครับ
เราก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วรถจะออกประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก็จะเป็นรถนะครับคันที่ผมจะเดินทางไปมันเดเลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ก็ค่อนข้างจะ วี ไอ พี แต่ว่าเขายังไม่เปิดให้ขึ้นไปนะฮะนี่ฮะยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งครับทุกคน รถที่พม่านี่สวยมากเลยนะครับ วี ไอ พี ผมเห็นหลายบริษัทเหมือนกันนะครับ แต่ เจ เจ เนี่ยก็จะมี วี ไอ พี อยู่ไม่กี่คันครับนี่ฮะ อย่างคันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้มันเป็นเหมือนนครชัยแอร์ครับเขาจะมีแบบว่าเป็นศูนย์ของเขาที่อยู่ไกลเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นด้วยนะครับ แต่ วี ไอ พี ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันด้วยนะครับ เป็นเหมือนศูนย์ของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนั่งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นรถแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าถูกเข้ามาหน่อยก็คือนี่ฮะ ก็โบกเขาไปอะไรว่าไปฮะ ตามเรื่องตามราว เฮ้ยปั๊มน้ำมันนี้ก็เติมน้ำมันเท่มากเลยอะมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าไม่ค่อยมีนะฮะ นี่ครับเขาจะเติมน้ำมันเขาก็จะ มิงกะลาบาเขาจะไปเติมตรงนู้นนะครับ ทุกคนเดินไปดูเลยสละเอือกเสือกเนี่ยของผมนี่ไม่ไม่เป็นรองใครนี่ฮะ นี่ครับ เติมเท่าไหร่ก็ว่ากันไป <laughs> เนี่ยเดินตามพี่เขาไปดูเลย มีที่กรองนะครับ ก็กรองได้เลยครับนี่ฮะอ๋อไม่ใช่ที่กรองนะเป็นที่ กลวยนะครับ เติมกันแบบนี้เลย คือเขาไม่อยากให้ไปวุ่นวายตรงนู้นนะครับ เขาจะให้รถจอดให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหลายที่นะครับ เกือบทุกที่เลย แต่ว่าในย่างกุ้งเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าในย่างกุ้งนี่เขาห้ามให้มอเตอร์ไซค์ขับนะครับ ก็จะประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปรอดูครับรถครับ ทุกคนครับเราจะขึ้นไปดูครับว่าบนบัสเป็นไงบ้าง มิงกะลาบา อ๋อ นี่ครับคนขับรถนะฮะ บีทู thank you so much นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ อ๋อ ห้องก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นห้องเป็นห้องเลยทุกคน น่ารักมาก สวยมาก ก็จะเป็นห้องนะฮะ แบบนี้เลย ก็จะมีน้ำมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องสองคนครับ Family นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีห้องน้ำหรือเปล่า น่าจะไม่มีห้องน้ำครับ ข้างบนก็มีที่ ไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับหลังจากที่ปิดประตูแล้วนะครับมันก็เป็นส่วนตัวดีนะแล้วก็ที่สำคัญคือเสียงก็ลดความดังลงได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังพอได้ยินข้างนอกอยู่นะครับแล้วก็ ด้านในครับก็จะมีไฟนะครับแต่ไฟมันมืดไปอะผมว่านะครับไฟมันมืดไปมันไม่สว่างเราพยายามกดแล้วนะฮะมันไม่สว่างอะคุณผู้ชมด้านข้างครับมีเอนได้นะครับแล้วก็ นี่ครับมีเป็นโต๊ะนะฮะแล้วก็มีที่แขวนตรงนี้อีกที่หนึ่งแล้วก็อันนี้พอปิดเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมีที่ใส่น้ำที่ใส่อะไรนะเนี่ยเขาก็เป็นโครงแบบง่ายๆนะฮะโอเคอยู่นะครับ ดูดีอยู่เช่นกันนะครับก็เป็นไอเดียนะครับ ผมว่าเขาน่าจะทำได้ใหญ่กว่านี้คันที่ผมนั่งมาเมื่อสักครู่นี้ครับนะฮะเบาะนั่งสบายกว่านี้เยอะเลยครับ แต่อันนี้ก็คือโอเคอยู่ผมว่ามันมันแคบไปนะฮะเหมือนกับเขาอ่าตรงกลางอ่ะเขาทำตรงกลางแบบกว้างไปครับทุกคนครับแต่โอเคครับถือว่าดีมากครับ
นี่ก็เป็นไอเดียครับของชาวรถทัวร์ครับในช่วงโควิดนะครับที่เขาป้องกันนะครับโรคโควิดโดยการกั้นไว้เลยนะครับแต่ผมว่ามันอึดอัดและเล็กมากนะครับสำหรับเบาะผมว่านะครับนะรถคันเมื่อสักครู่ที่มาส่งผมดีกว่าเยอะเลยนะครับนะและนี่ก็มาถึงครับที่พักรถครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ออกมาตอนหกโมงนะครับมาถึงตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มจะครึ่งนะครับตรงนี้ครับก็จะมีแบบว่า เป็นที่ทานอาหารนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นแล้วแต่ว่าใครจะชอบหรูหราขนาดไหนนะฮะก็ เลือกเอานะครับ มีหลายโซนนะครับหลายๆอันนะเราก็เอาใกล้สุดนะครับเดินเข้าไปเลยเขาไม่ได้มีอาหารฟรีให้นะครับเราต้องมาซื้อกันเองนะครับนี่ก็เป็นแบบพวกของกินนะฮะสแน็คน้ำครับเฮ้ยชาตามือครับทุกคน โอ้ของไทยเลยนะฮะ อันนี้เขาเดินไปน่าจะไปเอ่อไปห้องน้ำครับนี่เป็นร้านร้านหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไหม โอ้ยำกันตอนดึกๆเลย ต่อไปครับร้านที่สองครับผมจะพยายามดูร้านแรกคน เยอะครับห้องน้ำก็เลยดูแบบไม่ไม่ค่อยน่าเข้ามากนะฮะ ร้านนี้เขาจะมีห้องน้ำให้เข้าไหมเอ่ย น่าจะมีเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่านี่น่าจะโอเคนะครับเพราะคนดูไม่ค่อยเยอะมากนี่ก็เป็นร้านที่สองนะครับ ก็จะไม่ค่อยคนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อร้านต่อไปครับโอ้ร้านนี้ดูใหญ่โตมโหฬาร คนก็น่าจะเยอะครับ อืมคนเยอะมากเรามีเวลาสามสิบนาทีครับ โอ้ร้านนี้คนเยอะครับทุกคน อาหารเป็นเซตนะครับ น่าทานอยู่เหมือนกันนะครับ โผล่มาอีกร้าน อาหารเขาโอเคนะ ถือว่าแบบดูดีอยู่นะฮะ โอ้ร้านนี้ คึกคัก ผมว่าคึกคักก็แค่ตอนนี้แหละครับ เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งมันจะปิดกันหมดแล้วฮะ เพราะว่ารถมันจะมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ผมน่าจะซื้อขนมปังขึ้นไปกินนะครับทุกคน เพราะว่ากลางคืนนี้ผมเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับ กลัวท้องเสีย อันนี้ห้องน้ำน่าจะโอเคนะครับ ร้านนี้ ดูจากข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เอาตรงๆก็คือฉี่ได้อย่างเดียวครับทุกคนครับ หน้าตาบอกความหมาย น่าจะไม่สุกครับ เพราะว่าเติมน้ำปุ๊บแล้วก็เปิดใส่เลยครับทุกคนครับ มันเก๋มากเลยครับ เป็นการต้มที่แบบว่ากูตดทั้งคืนแน่แล้วอยู่ในห้องแบบคนเดียวด้วย เออ ไม่มีก็ไม่กินครับทุกคน เดี๋ยวหา อะไรดีขนมปังมีไหมคุณ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เขามีเวลาให้สามสิบนาที ไม่รู้ถึงหรือยัง สรุปเราได้ร้านนี้ครับทุกคนครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูที่ผมสั่งนะครับ สรุปแล้วร้านนี้มีน้ำร้อนครับทุกคนครับ ถ้าไม่มีอะไรทานนะครับ ก็ร้านพวกอย่างเงี้ยจะมีน้ำร้อนให้อยู่แล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมสั่งเป็นนี่เลยครับนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขากำลังทำกันนะครับนี่ จำไม่ได้เหมือนกันว่าชาตามมืออันไหนที่แบบมันมันขี้ดีอ่ะอันนั้นคือไม่เอานะ ทุกคนครับอร่อยอยู่เหมือนเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยนะครับนะฮะก็สามารถมาทานได้นะครับคล้ายกันเลยนะครับ แต่มาม่านี่น่าจะอร่อยกว่า เพราะว่าตอนนี้หิวมากครับ <laughs> เอาล่ะ ยืนกินมาม่าตรงนี้แหละ มาม่าไทยก็น่าจะอร่อยอยู่แล้วล่ะครับ ทุกคนเพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วครับ เป็นห่วงร้านแรกจังที่แบบเอาน้ำไปต้มมาให้เขาอะแล้วมันก็หัวเราะกันนะแบบเอ๊ะมันก็คุยกันแม่งประมาณแบบน้ำไม่ร้อนเลยอะไรเงี้ย อืมอันนี้ขนาดน้ำร้อนนะเนี่ย กินเพื่ออยู่ครับทุกคน
เอาละครับหลังจากที่กินเสร็จนะครับก็ได้เวลานัดหมายครับเราก็ขึ้นมาบนรถนะครับแล้วก็นั่งไปนะครับผมนอนไม่หลับเลยครับทั้งแคบนะครับแล้วก็เสียงเพลงนะครับจากคนที่ขับรถนะครับก็เปิดตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบค่อนข้างหลับๆตื่นๆนิดนึงนะครับ และในการเดินทางนะครับปกตินะครับจะมีด่านนะครับนะ เขาขึ้นมานะครับเป็นทหารหรือตำรวจประมาณนี้แหละครับขึ้นมาบนรถนะครับเพื่อตรวจเอกสารว่าเรามาจากไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเขาจะตรวจเฉพาะนะครับนะคนขับรถเท่านั้นแล้วก็ถามนะครับแต่ว่าก็มีการจอดนะครับเป็นด่านๆตลอดเวลาครับแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงกลางทางนะครับ แล้วรถก็หยุดนะครับ ในช่วงสงครามนี้นะครับ ก็ถือว่ามีเคอร์ฟิวครับ ที่อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเขาก็จะมาจอดรถนะครับ รถเยอะมากครับ ก็คือต้องจอดพักก่อนนะครับ เราจะพักตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสามแล้วก็เดินทางต่อครับ แล้วก็ผู้คนก็ออกมาแบบมีของมีขายอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในบริเวณนี้ได้เท่านั้นนะ อาจจะมองไม่ได้เห็นชัดนะครับ เราจะไปดูตรงไฟไฟหน่อยเนาะนี่ครับก็จะมีรถบัสรถอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีการขายของขายของนะครับ ผู้คนก็มาอยู่เยอะครับ เต็มไปหมดเลยนะฮะมีการเช่าของต่างๆ เยอะ ถ้ามองเห็นรถทัวร์จะยาวมาก ในรถก็จะปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเขากินอะไรกันอะกินเหล้าเมงกะลาบา ขายอาหารขายอะไรหมดเลยนะฮะแม่ค้าเหมือนเพิ่งตื่น นี่ครับควิกของไทยเข้ามาถึงนี่นะฮะ <laughs> มีขายหลายอย่างมาก คนส่วนใหญ่ก็ลงมานอนข้างล่างครับ เพราะว่าอากาศจะเย็นหน่อยนะครับ มิงกะลาบา อ๋อ นี่ก็จะมีเห็นไหมก็เกิดอาชีพขึ้นมา จริง ๆ มีคนนอนข้างถนนเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนแต่ว่ากล้องมันไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ยังมีรถต่อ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 ยาวไปจนยาวมากครับ โอ้โห ทุกคน อาหารขายเยอะมาก ยาวไปถึงนู่นเลยครับ <laughs> นี่มันเป็นเทศกาลอาหาร นี่คือเรากำลังเคอร์ฟิวกันอยู่นะครับ ทุกคนครับ ถ้ากล้องมันเห็นชัดๆกว่านี้จะเห็นคนเยอะมากครับเหล้าก็มีมีครบครับ ครบ อยากจะนั่ง drink ก็ได้รถต้งรถตู้ ทุกคนครับในช่วงแรกนะครับที่เขามาปลุกผมนะครับให้ตื่นขึ้นนะครับ บอกว่าก็คือเป็นช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยก็รู้สึกกลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอผมได้เดินไปเดินมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับ บางคนก็ได้เตรียมของเตรียมอะไรมาเลยนะครับ บางคนก็มาเล่นกีตาร์เล่นอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีการขายของขายของอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับนะบริเวณนี้ถนนใหญ่มากนะครับ ทั้งหมด สามสี่ เลนเลยก็คือแบบรถจอดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นพันแล้วครับ แล้วก็ยังมีมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตีสามเนี่ยผมคาดว่าน่าจะระหว่างทางก็อาจจะต้องจอดแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็คือการเคอร์ฟิวของที่นี่ในช่วงสงครามครับ แล้วก็เดี๋ยวพอตีสามนะครับ เราจะไปนะครับ ถึงมันดาเลย์นี่ก็จะประมาณหกโมงครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศครับทุกคนครับ เที่ยวได้ครับ
ผมเห็นหลายๆคนนะครับก็เอาโน้ตบุ๊กเอาอะไรมานะครับนะมาทำงานผมก็เลยเอ๊ะอ่ะตัดต่อซะเลยครับนะนี่เลยครับก็นั่งตัดต่อกลางถนนครับแล้วนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผู้คนครับที่นอนผมใช้มือถือนะครับถ่ายครับแล้วก็มีนี่ครับอาหารครับ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นข้าวยำครับทุกคนครับ แล้วก็นี่นะครับคุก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 แบบนี้นะครับนะฮะเออไม่ได้ติดคุกนะครับนี่ฮะคุกแบบนี้ครับแล้วก็วางป้าบเข้าไปนะครับ เอาไข่ก็มาวางบึ๊บนะครับอ่ะเอาเข้ามาเท่าทุนครับสองใบครับเออราดพริกเข้าไปหน่อยจ้าบนี่ครับนะฮะเขาก็นั่งกินกันแบบนี้ครับแบบชิลๆนะครับคุณผู้ชมครับมันก็สร้างอาชีพขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีเยอะหลายที่มากเลยครับสำหรับใครบอกว่าเฮ้ยห้องน้ำเข้ายังไง มีสอง choice ครับ choice แรกนะครับนั่นก็คือนะครับจะมีรถวินมอเตอร์ไซค์ครับทั้งคืนแล้วก็เยอะมากครับนะมารับคุณนะครับไปหมู่บ้านใกล้ๆ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ หรือถ้าใครนะครับที่ไม่สนใจก็ตามอัธยาศัยครับคุณลองเลือกเอาครับ เอาล่ะถึงเวลาเดินทางต่อแล้วครับ
ถึงแล้วครับตอนนี้ตีห้าสี่สิบกว่าครับทุกคนครับ อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับที่นี่มันมีแบบเป็นแบบตุ๊กๆนะครับ เหมือนที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ มีเป็นแท็กซี่ด้วยนะครับ รถก็สวยเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับ ดูเท่ดีแล้วก็มีหลังคาแบบนี้ด้วย เมงกะลาบาไอเชีย โอ้ย ไม่ได้ช่วยกูยกเลย เฮ้ย รถสวยมาก โอเค let's go.
ကောင်းမြင့်ဟိုတယ်
Oh yes. อากาศหนาวมากครับทุกคนครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นควันนะครับ จริงๆแล้วคือหมอกนะครับ หมอกจางๆและควัน หายมัน ไปลองรู้กูก็จำไม่ได้แล้ว ทุกคนครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ แต่ถึงเช้ามากๆเลยนะครับ ยังตีห้าอยู่จะหกโมงแล้วนะครับ เขาให้เข้าห้องเลยเขาน่ารักมากเลยครับโรงแรมนี้ Thank you so much เขาน่ารักมากเลยเขาให้เข้าห้องเลยนะครับ คือจริงๆมันต้องเข้าแบบตอนเย็นๆเลยนะฮะ อ่ามีลิฟต์ด้วยดีใจจัง นี่เลย ชั้นสามนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ผมจะกลับแล้วนะครับ ผมก็จะกลับด้วยเครื่องบินนะครับนะส่วนการเที่ยวในบันดาเลนะครับนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูใน อี พี ต่อไปครับนี่ก็นั่งนะครับ Grab มานะครับ ก็ราคาก็ได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่สนามบินนะครับมันดาเลย์ครับทุกคนครับก็ ถือว่า กว้างใหญ่อยู่นะครับทุกคนแล้วก็ระยะทางที่เดินทางมาเนี่ยขับเร็วมากครับนะฮะนึกว่ากิกกี้ศักนานาพามานะครับก็ สามสิบห้า นาทีถึงแล้วครับทุกคนครับแล้วก็ที่นี่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าบินในประเทศนะครับก็ค่อนข้างจะ คนไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายที่สุดแล้วนะครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ระหว่างทางที่เข้ามาครับก็จะมีทหารนะครับตรวจสอบว่า เราจะไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับโดยที่เขาก็แค่ถามเฉยๆครับไม่ได้มีอะไรครับตอนนี้ก็ จะเข้าไปข้างในแล้วครับ โดยเราจะต้องทำอะไรบ้างไม่รู้เนี่ยตรงนี้อ่า Thank you <laughs> ก็เอาบัตรเอาตั๋วครับให้เขาดูนะฮะ ข้างในก็ปิดแล้วหรือเปล่าปิดกันเกือบหมดเลย นี่ครับก็ปริ้นตั๋วมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปรอกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง คนที่เข้ามาในสนามบินได้ก็คือคุณต้องมีตั๋วเครื่องบินนะครับ ถ้างั้นก็เข้ามาไม่ได้นะครับ เหมือนประเทศไทยนี่เข้ามารับกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ เอาละเดี๋ยวเราหาที่นั่งรอแป๊บหนึ่งครับ นี่มีห้ามนั่งคือทำแบบนี้ไว้เลย ตอนนี้ร้านก็น่าจะเริ่มปิดครับ เพราะว่าช่วงเวลาบินตอนนี้ไม่มีนะครับ ทุกคนครับเขาจะเปิดเฉพาะช่วงเวลาบินนะครับ ซึ่งผมก็จะบินประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้มาถึง สิบห้าสี่ห้าครับ ไม่รู้มาทำไมเหมือนกัน กระต่ายตื่นตูม แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน อันนี้เขาไม่เอาผ้าเทปหรืออะไรนะเขาเอาเป็นผ้าเลยนะครับเนี่ยเป็นผ้าแบบนี้เลยกูขึงไว้เลยอะไรประมาณนี้เชื่อเสียวผ้าแบบนี้ไม่มีคนนั่งหรอก ยังไงก็ไม่มี นู่นน่ะนั่งสลอนเชียวพอเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับทุกคนก็เป็นโล่งๆแบบนี้ แต่เวลาที่เราจะเช็คอินนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเรามาใน airport ที่บ้านเราแล้วมันจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ด้านนอกเลย แต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะเราต้องเข้าไปนะครับทางอันนี้ทางออกนะเอ่อเครื่องขึ้นอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าก็คือเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งอะฮะก็คือเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีด้านในนะฮะจะเป็นที่เช็คอินด้านในแล้วก็โหลดกระเป๋าด้านในอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวด้านในเดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบหนึ่งครับ
เอาละครับ ถึงเวลานะครับเช็คอินเขาจะเปิดให้เข้าประตูนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามานะครับ ด้านในก็จะเป็นสายการบินต่างๆครับที่รับเช็คอินนะครับ ผมก็จองตั๋วเครื่องบินมานะครับในราคา สามพัน กว่าบาทครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะก็จะมีนะครับนะเป็นสายการบินนี้ถ้าเปรียบประเทศไทยก็คือเป็นสายการบินไทยประมาณนั้นนะครับนะเป็นสายการบินแห่งชาติของพม่านะครับ ก็จะมีการเช็คอินต่างๆครับเขาก็จะบอกนะครับถามนะครับว่ามีอะไรในนั้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะนี่ครับก็บอกนะครับ หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะเดินตามลูกศรไปเลยนะครับ ผมก็ตกใจครับ คือมาตรงนี้อ้าวผมไม่รู้ว่าตรงนี้คือนะครับตมครับเขามีตมแล้วสตัมป์อีกทีนึงด้วยนะครับไม่ใช่สตัมป์สแตมป์นะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศครับคือด้านในนะครับนะน่าจะไม่มีคนมาเลยนะครับนะเขาปิดคือปิดนี่ปิดถาวรเยอะนะครับนะมีร้านเปิดอยู่ไม่กี่ร้านเองนะครับนะฮะเนี่ยร้านเนี่ยที่เปิดจริงๆจังๆคือมีร้านนี้ร้านเดียวนะครับ นอกนั้นก็คือปิดหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใกล้เวลาแล้วครับ ผมก็เลยเดินมาตรงที่เกตนะครับนะ ก็มาดูครับ โอ้โห นี่กูรวยมาก กูอยู่คนเดียวเลย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ผมโง่เองครับ ไม่ต้องด่าผมนะครับ ผมด่าตัวเองแล้วครับ
ทุกคนครับอยู่ดีเขาก็ปิดไฟหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลยแบบเฮ้ย ทำไมปิดไฟอ่ะ เครื่องเขายังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ปิดไฟได้ไงมันเลยไม่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอมาดูก็คือเออผมดูผิดครับ <laughs> โอ้ย gate แปดครับผมนึกว่าเป็น gate เก้านี่ gate เก้าครับ gate แปดอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวไปดู gate แปดซิว่าเป็นยังไงบ้าง กูก็ว่าอยู่ทำไมถึงปิดมืดสนิทขนาดนี้ gate แปดติดกันเลย โอเค gate แปดยังมีความคึกคักอยู่
เอาละครับ เมื่อเครื่องมาถึงนะครับนะ ก็ผู้คนที่มานะครับ ก็ออกมาครับ เราก็เข้าไปแทนที่เขานะครับนะ ก็เหมือนปกติครับ ก็ยื่นนะครับ เป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็ให้เขาครับ เราก็เดินตามผู้ใหญ่ครับ หมาไม่กัดครับ เข้ามาก็เจอนี่เลยครับ เสื้อบานเย็นลากแก่นครับ นี่ฮะ เข้ามาต่อครับ เดินเข้ามา เดินเข้ามา โอ้โห ลึกมาก ผมจองตั๋วนะครับ ที่มันเป็นแบบว่าติดหน้าต่างจะได้ดูวิวครับ หลังจากนั้นนะครับนะ ก็เจ้าหน้าที่ครับ ก็มาแจกครับ นี่ฮะ ผ้าเย็นครับ
ရှိပါတယ်။ဆိုပါထွက်ပေါက်များမှာရှေ့ပိုင်းတွင်နှစ်ပေါက်အလယ်ပိုင်းတွင်နှစ်ပေါက်နောက်ဘက်ပိုင်းတွင်နှစ်ပေါက်ရှိပါတယ်။ Will be fifty minutes. Captain Nge Miao is a
ใช้เวลานะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับนี่ครับก็รับอาหารครับไปทานนะครับนะไม่ให้ทานบนเครื่องนะครับนี่ครับก็ลงมาครับก็เป็นรถประมาณนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปครับเหมือนที่ประเทศเรานะครับ เอาละครับนี่ครับก็คือของแจกครับที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะมีขนมมีน้ำนะครับหลังจากนั้นครับก็ลงมาแล้วนะครับก็ไปรับนะครับนี่เลยครับกระเป๋าครับ และนี่ก็คือการเดินทางในพม่านะครับในช่วงสงครามแล้วก็เคอร์ฟิวด้วยนะครับนะก็มีการลดหย่อนนะครับต่างๆครับของทหารและก็ตำรวจนะครับในการตรวจเช็คที่เข้มงวดนะครับก็ลดลงนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย